ไหนครับพี่เบสไหน liger อ๋อนี่ไง liger จริงๆด้วยโหมันมีจริงๆนี่นะเสือกับสิงโตผสมกันกลายเป็น liger โหเดี๋ยวเราไปดูของจริงดีกว่ามี liger น้องไบร์ทน้องไบร์ทพ่อแบงค์เจอสัตว์โปรดแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่สวนเสือศรีราชา น้องไบร์ทจะพาไปดูเสือพี่เบสบอกว่าที่นี่มีเสือเบงกอลสิงโตกับเสือผสมกันกลายเป็นเสือเบงกอล
แบงค์มีปลาด้วย
ไหนนี่นี่นี่ต้องถามพี่เบสมันเป็นยังไงครับ
มันคือมันไม่ได้เสือเป็นเป็นเสือเบงกอลครับมันชื่อว่า
มัน
Liger ครับ
Liger ใช่ไหมแล้วมันเป็นยังไงลูกมันผสมกันยังไง
คือพ่อเขาเป็นสิงโตส่วนแม่
พ่อเป็นสิงโตแล้วแม่
เป็น มีกระต่ายด้วย
แม่เป็นเสือโอ้เขาเรียกว่า liger ตรงนี้มีถ่ายรูปกับเสือด้วย เฮ้ยพี่เบสเจอแล้วจุดที่พี่เบสต้องการ
มันนั่งลำบาก
อ๋อผมผมไม่ได้ถ่ายครับผมไปถ่ายคลิปอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวให้ให้พนักงานครับเดี๋ยวพนักงานเขาเป็นคนจัด
อ๋อแล้วให้พนักงานถ่ายถือให้ใช่ไหม โอเค
อันนี้กี่คนครับ
งั้นเดี๋ยวผมก็อุ้มน้องไป
อ่า
เบสแล้วเข้ากับอาหรือจะเข้ากับใครเบสเข้าสองรอบไปก็ได้ ไปเข้ากับอาด้วยรอบหนึ่งไป
ถอดแมสออกนะครับ
ถอดแมสเลย
สาวกระเป๋าวางนี่เลย เอาชุดแรกมาก่อนครับใครจะเข้ามาก่อนชุดแรก
ครับเข้าครับ
คนแรกนะ
ครับ
ชุดแรกนะกับน้องชายนะ
ครับไปไม้กระถิ่นว่าไง
มันมันนั่งลำบากครับมันสามคนเข้าลำบากเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่
อ่า
พี่อุ้มน้องนะพี่ชายอุ้มน้องนะ
อ่า
พี่พนักงานน้องนะ
เฮ้ยนี่ไงเจ้าเสือ
พี่น้องมานั่งตรงนี้ครับมานั่งตรงนี้ครับมานั่งตรงนี้น้องชายไปนั่งตรงนู้นไปนั่งนู้นอะไรครับพี่ขึ้นมานั่งตรงนี้เลยครับพี่จะนั่งก่อนแล้วน้องมานั่งก่อนนะ โอเคตรงนี้นะตรงนี้นิดนึง โอเค
โอ้โห
โอ้โหถอยหลังนิดนึงนะโอเค
เจ๊เสียวไหม
จับได้เลยครับจับได้เลยตรงนี้เลย แมงโก้ มองกล้องใหญ่ก่อนนะครับ คนสวยมองกล้องค่ะ
ลื่นมองกล้องไปนู้น
แมงโก้หันมา
เออมองกล้องกันเลย
เดี๋ยวดีแมงโก้ มองกล้องนะครับมองกล้องสวย ตัวเล็กมองกล้อง มองกล้องก่อน
จับจับมาจับมามีจับเสือได้ด้วย
แป๊บนึงนะคะน้องกล้องนะคะ
โอเค อันนั้นมันถ่ายวิดีโออยู่แล้วครับ bye bye หน่อย bye bye กล้องหน่อยนี่น้องบิงน้องบิงมาจับเสือได้แล้วนะเดี๋ยวต่อไปดูพี่ไบร์ทมั่ง
โอเค นะครับ
นี่ต่อไปตาน้องไบร์ทมั่งน้องไบร์ท น้องไบร์ทไปถ่ายกับแม่กิฟแล้วแม่กิฟดูเก่งๆนิดนึงนะ <laughs> โอ้น้องไบร์ทน้องไบร์ทได้จับเสือด้วย โยโฮ โอ้ยิ้มหวานเลยไบร์ทไบร์ทเอามือจับเสือหน่อย โอเค เสียวไหมไบร์ท เสียวไหม ไม่เสียวมาออกมาออกมาเอาบอสแล้ว
แม่เหงื่อแตกเลย
เป็นไงบ้างครับ
ปวดหลังเลยอะ
นี่ น้องบิงน้องไบร์ทมาดูบอสนี่ มาดูบอสนี่ ดูบอสนี่ดูบอส นี่บอสไปแล้ว เออ โอ้เจ้าเสือหาวเสือหาว โอ้ ได้ยินเสียงไหมลูก สงสัยหิวเปล่า
จับได้นะจ๊ะ
ใช่เสือมัน ขนมันนุ่มมากเลยใช่ไหม ใช่เสือน้อยมันน่ารัก
เล็กมองกล้องลูกคุณมองพี่สาวตรงนี้ครับ เล็กมองกล้อง อ่า เล็กมองกล้องครับ
<laughs> น้ำมิมเสียวแล้วนะดูสิ
เล็กมองกล้องครับผู้ชายมองกล้องค่ะ
<laughs> ไป น้องไบร์ทจากถ่ายอีกรอบเหรอหู ไปพี่เบสไปอีกรอบนึงไป
ไม่ใช่ ขอถ่ายหน่อยได้ไหมเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายของเขา เออกล้องเนี้ย จะถ่ายใส่กล้องหาหน่อย
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาถ่าย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงรอแป๊บนึง
อ่ะหลบมาก่อน เด็กๆหลบมาก่อน
โทรศัพท์แบงค์เขาถ่ายรูปใช่ไหมที่มีเบสอะ
ไปพี่เบสจะไปอีกรอบนึงนะครับ เฮ้ยพี่เบส โอ้พี่เบสคนเก่งเข้าไปอีกแล้วนะครับ เบื่อแล้วเบื่อแล้วหันหลังให้พี่เบสเลย
มองกล้องนะครับมองกล้องนะหนูครับเอาเลยเอาเลย
โอ้ย โอ้ย บิงเห็นยังอะไรมันร่วงออกมา โอ้เยอะมากๆเลยอะบิง โอ้เมื่อกี้เราเราถ่ายรูปอยู่เสือปวดท้องนี่เอง โอ้ เสือปวดท้องอึ บิงเสือปวดท้องอึ เราเห็นอึเสือเลยอะบิง อุ้ยเสือมันจะลงมาอีกแล้วเสือมันลงมาอีกแล้วมาดูอึ อ๋อเสือมันเสือมันเริ่มเหนื่อยแล้วอะ <laughs> อะไรนะลูกหนู หนูเห็นอึเสือไหมอึเสือก้อนใหญ่ไหม เฮ้ยพี่ไบร์ท โอ้
มือขึ้นแล้วกำขวดนมห้านิ้วจ้า มองกล้องค่ะหนึ่งสองสามขออีกรูปค่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ดูดนมใหญ่เลย
มองกล้องนะคะ
โอ้ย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  <laughs>
อ่า กลัวเปล่า เฮ้ยกระเป๋า
กลัวไหมลูกลูกเสือมันน่ารักไหมลูก ลูกเสือมันกัดท้องหนูเหรอ
โอ้ดูดิ มันกัดเปล่า
<laughs>
ไม่ได้กลัวไว้ตกใจ จระเข้ไหม ไม่ได้ปล่อย